Singing with
น้องมายมิ้นและน้องมอสสองพี่น้องที่ชื่นชอบการเล่นดนตรีและร้องเพลงในรอบแรกทั้งคู่ควงคู่คุณพ่อมาวาดลวดลายกันอย่างรื่นเริงบันเทิงใจในเพลงลูกทุ่งยอดนิยมสามสิบยังแจ๋ว
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุ
เขามารายการนี้แล้วเขาเต็มที่จริงๆทุกโชว์ทุกการร้องทุกการมันไม่มีคำว่าเขินอายอะไรอยู่ในใบหน้าของน้องมิ้นเลย
ผมชอบเพราะว่าเวลาน้องร้องเนี่ยอารมณ์ของเพลงการเอื้อน ดีเป็นธรรมชาติ
เก่งน้องมิ้นเก่งมากคุณพ่อมีลูกสาวที่เก่งมากๆ
แต่วันนี้คุณพ่อติดงานด่วนพี่น้องเลยมากันเองยังไงช่วยกันเชียร์และส่งแรงใจให้ทั้งคู่ด้วยนะครับ
พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้มายมิ้น
เอิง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 เอย บัดเดียวดังงางแงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะแงหา เห็นพระทันตีระฆังดังแววมา จึงยกมือวันทาสาธุการ เสียงระฆังดังแววแววมานักเรียนจ้ารีบมาเข้าแถวได้เวลาละส่งเสียงเจยเจ้ามาเข้าแถวแล้วร้องเพลงชาติไทย เสียงระฆังวัดดังกังวานรีบพากันไปทำบุญเร็วไว พ่ออุ้มลูกแม่จูงหลานไป บุญส่งให้และสุขใจเหลือเกินพ่อก็ทำแม่ก็ทำบุญหนุนนำให้เจริญเจริญพ่อก็ทำลูกก็ทำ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 ผลบุญน้อมนำให้เจริญเจริญ เสียงระฆังดังแว่วแววมาเลิกเรียนแล้วจ้าอย่าลืมกลับบ้าน ไปช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานอย่ามัวเกียจคร้านกันนะเด็กดี เสียงระฆังดังเก้งหมดยก นักมวยชกกัน ต้องหยุดทันทีถ้าระฆังดังตอนตีสี่ก็พระท่านตีทำวัดฟังเพลินหลวงพ่อตีหลวงพี่ตีตีระฆังฟังให้เพลินเพลินอันหลวงพ่อตีอันเนกก็ตี ตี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 ระฆังฟังให้เพลิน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  เสียงระฆังดังแววแววมาเลิกเรียนแล้วจ้าอย่าลืมกลับบ้าน ไปช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานอย่ามัวเกียจคร้านกันนะเด็กดี เสียงระฆังดังแก้งหมดยก นักมวยชกก็ต้องหยุดทันทีถ้าระฆังดังตอนตีสี่ก็พระท่านตีทำวัดฟังเพลินหลวงพ่อตีหลวงพี่ตีตีระฆังฟังให้เพลินเพลินอันหลวงพ่อตีอันเนนก็ตี ตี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 ระฆังฟังให้เพลินเพลินอันหลวงพ่อตีอันเนนก็ตี ตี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 ระฆังฟังให้เพลิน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 
ได้หอบ ยาย
โอ้โห
ยายไหวไหมยาย ยายไหวไหวไหมยาย
ยายไหวไหมครับ
โอเค มา
อ่ามามามา
มามารวมตัวเลยลูก
รอบแรกมาในเพลงสามสิบยัง
สามสิบยัง
สามสิบสามสิบ
แจ๋ว
ค่ะ
แจ๋ว
แล้ววันนี้มาเพลงฆ.ระฆัง
ค่ะ
เป็นเพลงของหนูเองแต่หนูแต่งเองหรือเปล่าแต่งเองไหม
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
มีคนแต่งให้
ใครแต่งใครแต่ง
ค่ะอาจารย์นิรันดร์ที่แต่งเพลงให้พี่ไม้ปวดเมืองค่ะ
แต่หนู อ๋อ
เป็นเป็นเพลงตัวเอง
อาจารย์นิรันดร์รู้จัก
เป็นเพลงของ
พี่ไม้
แล้วว่าอันนี้เป็นเพลงของเขาเอง
ตัวน้องเขาเอง
อ่าอันนี้เป็นเพลงของ
อ่ามีมี
เออน่ารัก
ของหนูเองด้วยเปล่า
เพลงดี
ใช่
อ๋อแต่งให้หนู
ค่ะ
เออ
เออเพลงดีนะ
เพลงน่ารักเลยอ่ะ
เออ
น่ารัก
ใช่น่ารักแล้วแดนเซอร์ชุดเก่าหรือเปล่าชุดครั้งที่แล้วเปล่า
คนเดิมคนเดิมจำได้อ่าไม่ได้เปลี่ยนชุดมาเป็นยัง
จำได้นะ
อืม
ทั้งวงยังเป็นคนเดิมอยู่
คือตอนนี้ไม่มีอะไรเดิมหมดเลยที่เปลี่ยนอย่างเดียวคือรองพื้นเพราะเขาดีขึ้นมากแต่ละคน
ป้าตักขายิ้มหวานของป้าตักยิ้มยังไงคะ
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานของป้าตา
โหค่ะ
เด็กเขามีของ
ทำได้ไหนได้ยังไงนะยังไงนะ ทำได้คนเดียวเหรออ้าว
นี่ โอ้ยโอ้คณะนี้หาทั้งคณะเลยอะ
ไหนลุงลองลองทำสิคะ
อะไรนะ
ลุงลองลองทำ
ทำไม่ได้ฮะ เฮ้ยไม่อย่าไปเทนนักร้องแล้วมาเล่นตลกกันดีกว่าว่ะ เชิญเลยครับ
กรรมการคอมเมนต์นะครับเริ่มจากพี่ตั๊กก่อนแล้วกันครับ
จ้าอันนี้ก็อีกคนนึงนะอีกคนนึงนะที่ป้าตั๊กอยากจะเรียกว่านี่ก็คือเด็กมหัศจรรย์อีกคนนึงเลยนะนี่ป้าตั๊กจะบอกไมมิ้นไมมิ้นรู้ตัวไหมว่าไมมิ้นเป็นเด็กที่เต้นสวยมากไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเป็น pattern หรือท่าอะไรที่ไมมิ้นเต้นวันนี้วันนี้ทุกท่าเลยไมมิ้นเต้นสวยมากมันจะหายากนะลูกนะคนที่เต้นออกมาแล้วเต้นแบบแต่ละท่าแล้วมันออกมาสวยอะลูกหนูแค่เก้าขวบหนูเต้นสวยขนาดนี้เก่งจริงๆเลยลูกจ๋าแล้วไหนจะร้องพี่ลงทั้งทั้งเพลงอะเขาไม่ได้หยุดพักเลยนะ
ไม่หยุดเลย
ร้องคนเดียว
อ๋อร้องคนเดียวแล้วเสียงไม่มีแกว่งไม่มีความเหนื่อย คนเป็นยายยังหอบเลยไม่ได้เออไม่ได้ร้องได้เต้นอย่างเดียวยังหอบยังเหนื่อยเลยแต่นี่ทั้งร้องทั้งเต้นอ่ะไม่มีอาการเหนื่อยเลยลูกไม่ไม่เป็นเด็กมหัศจรรย์สำหรับป้าตั๊กมากๆเลยแล้วเพลงนี้นะ
พี่ชาย
โอ้โหเป็นเพลงของหนูเองแต่ว่าป้าตั๊กฟังครั้งแรกนะป้าตั๊กว้าวเพลงนี้จะต้องติดแน่ๆเลย
ไปหามาจากไหนเพลงนี้อะไรเงี้ยนึกในใจ
มันจังหวะดีเนื้อหาก็ดีเขาคนครูที่แต่งอะนะฮะเขาเขาเข้าใจแต่งให้ไมมินร้องนะมันน่ารักเหมาะสมกับวัยแล้วเพลงมันแบบติดหูง่ายด้วยป้าตั๊กจะบอกให้เพลงน่ารักมากๆเลยลูกขอให้ดังดังดังลึกนะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะด้วย
สำหรับน้องไมมิ้นกับ พี่
ชายครับ
พี่พี่มอสนะครับและก็ทีมกระปอมทั้งหมดนะครับขอชมครับว่าเป็นโชว์ที่สนุกมากร้องก็ดีเต้นก็ดีแล้วก็สีหน้าท่าทาง แดนเซอร์ทุกคน หน้าล้านลามาก คือแบบ
หน้าตาสนุกสนาน
หน้าแบบหน้าออกมาเลยคือแบบมันมันรวมกัน
เป็นหมู่บ้านตุกกระปอมอ่ะน่ารัก
ใช่ฮะ ดูแล้วรู้สึกได้ว่ามันสนุกอ่ะแล้วก็เพลงนี้อย่างที่บอกคือไม่ไม่รู้มาก่อนจริงๆนึกว่าเป็นของศิลปิน
เออเนาะเนาะ
พอเขาร้องเรายังนึกเอ๊ะเพลงทำไมไม่เคยได้ยินนะ เพราะว่าเป็นของไมมิ้นเองรู้สึกเลยว่าอุ๊ย เพลงดีนะอันนี้จริงๆเชียร์เลยอยากให้เพลงนี้ดังมากแล้วก็อยากให้น้องไมมิ้นดังด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการเป็นนักร้องเป็นศิลปินสำหรับวันนี้สำหรับคุณคุณลุงอ่าเยี่ยมมากครับ
เอาพี่ก็ได้ค่ะ
แหม โอ้ย เดี๋ยวก็วงให้อีกหรอก
อ่ะพี่เฟิร์น
โอ้พี่เฟิร์นมันดีไปหมดเลยค่ะไมมิ้นวันนี้ก็ร้องเพราะด้วยร้องดีด้วยพอเป็นเพลงของตัวเองนี่มันยิ่งแบบว่าเข้าเข้าทางไปใหญ่เลยเหมือนเขาแต่งเพลงนี้มาเพื่อเป็นเพลงของไมมิ้นแล้วมันก็เป็นเพลงของไมมิ้นจริงๆโชว์น้องๆแดนเซอร์ข้างหลังก็น่ารักถ้าเข้ารอบต่อๆไปก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะมอสก็อาจจะต้องไปฝึกร้องเพลงเพิ่มเติมมาเพื่อให้โชว์น้องมันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น แต่งยายเพื่อเท่านั้นเอง
โอเคครับ น้องมายมิ้นคะ
ค่ะ
มีอะไรจะบอกครอบครัวต่อไปที่มาแข่งต่อจากเราไหมลูก
พูดเลย
ค่ะน้องไมมินต้องขอให้กำลังใจกับทีมครอบครัวของพี่เขาฟังด้วยนะคะ
โอเค และนี่คือครอบครัวตัวมอน้องมายมิ้นน้องมอสและเพื่อนๆครับ
Singing with family. น้องเมมินนะคะก็ต้องขอให้กำลังใจน้องเมมินเยอะๆด้วยค่ะ ถ้าหนูชนะรายการนี้หนูก็จะเอาเงินไปเป็นทุนการศึกษาค่ะ
ที่เด็กของน้องเราอยู่ที่น่ารักแล้วก็กล้าแสดงออกด้วยค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกๆทีมนะคะ อย่างน้อยเราก็มีกิจกรรมที่ทำร่วมกับลูก แพ้หรือชนะไม่เป็นไรค่ะ
รอบนี้นะครับ เรียนตรงๆนะครับ ทุกครอบครัวเก่งทุกครอบครัวครับ
ถ้าหนูชนะหนูจะเอาเงินรางวัลไปต่อยอดการเรียนค่ะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่เวลาเกษียณค่ะ
และครอบครัวที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นครอบครัวสุดท้ายก็คือ คือ ครอบครัวดับเบิลมอน้องมายมินน้องมอสครับ ยินดีด้วยนะครับ
แสดงความยินดีที่ผ่านเข้าไปอีกหนึ่งครอบครัวครับ ครอบครัวดับเบิลมอน้องไมมินและน้องมอสสองพี่น้องที่ชื่นชอบการเล่นดนตรี และร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจนั่นเอง
น้อง มายมิ้นกะปอมน้อยเนี่ย พลังงานสูง ทั้งร้องทั้งเต้นเป็นแกนหลักของโชว์ที่ดีมากนะครับ วันนี้คุณพ่อกับน้องข้าวฟ่าง วันนี้ต้องบอกว่าครั้งที่แล้วดีกว่าดีกว่านะครับก็ไม่เป็นไรถือว่าวันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับส่วนคุณแม่กับน้องณดานะครับกับคุณแม่ประทับใจมากเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถเยอะนะครับแต่ว่าด้วยด้วยทีมเวิร์กแล้วก็ความพร้อมของโชว์แล้วก็พลังเนี่ย มายมิ้นเนี่ยพลังงานเยอะมากนะครับทั้งร้องทั้งเต้นแล้วก็ทั้ง acting เป็นแกนกลางก็เลยทำให้โชว์ของน้องเขาสมบูรณ์กว่าครับ
โอเค
ครับ
ตอนนี้ต้องขอบคุณขอบคุณครอบครัวของน้องข้าวฟ่างและคุณพ่อน้องณดากับคุณแม่ด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ และขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านด้วยครับพี่ชมพูพี่ตั๊กพี่เฟิร์นครับ พบกันใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับแต่คุณผู้ชมครับ ที่สำคัญวันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกในการแข่งขันในรอบ สิบสอง ครอบครัวสุดท้ายยังไงอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
และ สิบสอง ครอบครัวที่ผ่านเข้าสู่รอบที่สามนั่นก็คือครอบครัวน้องพิงกี้ครอบครัวน้องเจสซี่ ครอบครัวน้องโฟก ครอบครัวน้องโนเกียครอบครัวน้องอายจังครอบครัวน้องปอป่านครอบครัวน้องไมตี้ ครอบครัวน้องมิกิ ครอบครัวน้องแอรอน ครอบครัวน้องภูมิ ครอบครัวน้องบาร็อก และครอบครัวน้องไมมินเรามาร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับพวกเขากันต่อในรอบรองชนะเลิศครับ